ก็มีอีกหนึ่งอย่างที่สังคมให้ความสนใจจริงๆจับตากันมาตั้งแต่เมื่อวานนี้เพราะเมื่อวานนี้ครบหนึ่งร้อยวันที่คุณทักษิณชินวัตร
อืม ค่ะ
อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจ
อ๋อ โอ
ชั้น สิบ้สี่ พักรักษาตัวมาครบหนึ่งร้อยวันแล้วคุณจอย
โอ้ ผ่านไปไวนะคะ ซึ่งเมื่อวานเนี้ยก็มีความ
เออ
คือผู้สื่อข่าวพยายามจะไปถามหลาย ๆ ท่าน อย่างเจอคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตร
ครับ
อย่างเงี้ย ก็ถามว่า เอ๊ะ คุณทักษิณคืออาการเป็นยังไง คุณอุ๊งอิ๊งตอบแค่ว่ายังรักษาตัวอยู่
อ่า อืม
ไปถามรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม คุณทวีสอดส่องเนี่ย
ครับ
ก็บอกไม่ตอบอะไรมากมาย
เออ
คือท่ามกลางข้อสงสัยที่หลายคนก็เรียกร้องมาตลอดนะว่าอาการป่วยเนี่ยป่วยจริงไหม
ครับ
ช่วยเปิดรายละเอียดมาหน่อย
อืม
รวมไปถึงค่ารักษาพยาบาลนะคะ
ครับ นี่
หนึ่งร้อยวันเต็ม
อาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรเนี่ยเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะไปยื่นกมธ.ให้ตรวจสอบเรื่องของเงินค่ารักษาตัวคุณทักษิณเนี่ย
ๆค่ะ อืม
ว่าสรุปแล้วใช้จ่ายเท่าไหร่ใครเป็นคนจ่ายมาเป็นงบประมาณแผ่นดินหรือเปล่า
ค่ะ ใช่รวมไปถึงนี่กระแสข่าวที่ว่าจะได้รับพระราชทานอภัยโทษวันพ่อแห่งชาติ
อืม อ๋อ
ห้าธันวาคม
เออ
เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมคุณคุณทักษิณได้รับการลดโทษมาแล้วนะ
ครับ
แต่ว่า
เหลือหนึ่งปีนะ
ใช่เรื่องของการอภัยโทษเนี่ยมันจะเป็นอีกหนึ่งเงื่อนไขซึ่งวันนี้ก็มีมีมุมมองออกมาบอกว่ากรณีของคุณทักษิณยังไม่เข้าเงื่อนไขที่จะสามารถได้รับอภัยโทษได้นะคะ
อืม ครับ อืม อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับท่านผู้ชมย้อนกลับไปเมื่อวานนี้เนี่ยนักข่าวไปเจอคุณแพทองธารชินวัตรหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคุณอุ๊งอิ๊งนะครับที่เป็นลูกสาวของอดีตนายกทักษิณให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติถึงกรณีนี้นะครับโดยนักข่าวถามว่าตอนนี้คุณทักษิณเป็นยังไงบ้างนะครับคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกว่าตอนนี้คุณทักษิณยังคงพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนักข่าวก็ถามต่อบอกว่าเอ๊ะตอนนี้มันมีกระแสนะมีกระแสข่าวว่าคุณทักษิณจะได้รับพระราชทานอภัยโทษวันที่ห้าธันวาคมนี้วันพ่อแห่งชาติคุณอุ๊งอิ๊งตอบนักข่าวกลับมาว่ายังไม่ได้ยินอย่างนั้นก่อนที่จะเดินเข้าไปประชุมทันทีเอาลองฟังเสียงช่วงนี้หน่อยนะครับ
อืม
สวัสดีค่ะคุณนิ้งขอถามเรื่องคุณพ่อ <laughs> ได้ไหมคะที่ออกมาเอ่อรักษารักษาอยู่ที่โรงพยาบาลครบหนึ่งร้อยวันแล้วอะค่ะเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ก็พักฟื้นอยู่
แล้วเห็นมีข่าวว่าวันที่ห้านี้จะได้รับพระราชทานอภัยโทษด้วยอะค่ะ
อืมยังไม่ได้ยินอย่างนั้นนะคะ
อ่านี่มาพร้อมกับหมอเลียบนะครับก็ไปประชุมเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เห็นได้ข้อสรุปมาว่างบประมาณที่ใช้ในโครงการซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยสิบเอ็ดด้านประมาณ
อืม ค่ะ
ห้าพันกว่าล้านนะครับแต่ว่านักข่าวก็ถามเรื่องของคุณพ่อคุณอุ๊งอิ๊งก็ตอบมาประมาณนี้นะครับโดยหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่ามีคุณพิชิตชัยมงคลแกนนำเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือคปท.
อืม
ซึ่งกลุ่มนี้เนี่ยเราติดตามข่าวมาตลอดคุณจอย
ค่ะ
ว่าเขาติดตามนะว่าเอ๊ะสรุปแล้วคุณทักษิณเนี่ยเป็นยังไง
อืม
รักษาตัวอยู่จริงไหมอาการดีขึ้นหรือยังถ้าดีขึ้นต้องกลับเข้าไปยังเรือนจำหรือยังเนี่ยนะครับโดยคุณพิชิตมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook บอกแบบนี้ครับว่าหนึ่งร้อยวันสำหรับความยุติธรรมที่จางหายหนึ่งร้อยวันที่นักโทษชายทักษิณชินวัตรโดนคดีติดคุกแต่ถูกขังในโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งร้อยวันที่ทวีสอดส่องนั่นหมายถึงท่านรัฐมนตรียุติธรรมภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกนะครับเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีไม่รู้ว่านักโทษอยู่ที่ไหนนี่เป็นโพสต์ของทางแกนนำกลุ่มคปท.นะครับโดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนท่านผู้ชมครับทางกลุ่มคปท.นำโดยคุณพิชิตนะครับได้ยื่นหนังสือถึงทางอัยการสูงสุดขอให้เร่งนำตัวคุณทักษิณชินวัตรส่งฟ้องศาลในประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่หลังจากที่อัยการสูงสุดมีมติให้สั่งฟ้องคุณทักษิณข้อหากระทำความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เมื่อวันที่ หก ตุลาคมปี หกสิบ ไปแล้วซึ่งขณะนี้ผู้ต้องหาก็อยู่ภายใต้การควบคุมของกรมราชทัณฑ์สามารถติดตามตัวได้ง่ายจึงเรียกร้องให้อัยการสูงสุดเร่งนำตัวคุณทักษิณเนี่ยส่งฟ้องศาลโดยเร็วโดยเร่งด่วนทันทีโดยไม่มีข้อยกเว้นหรือเลือกปฏิบัตินะครับ ขณะที่หนึ่งท่านที่มีความเคลื่อนไหวคุณศรีสุวรรณจรรยาผู้นำองค์กรรักชาติรักแผ่นดินเปิดเผยแบบนี้ครับว่าได้เริ่มร่างคำฟ้องเพื่อยื่นฟ้องกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรมและโรงพยาบาลตำรวจต่อศาลปกครองในฐานกระทำการโดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือโดยไม่สุจริตนะครับหรือมีการเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมหรือเป็นการใช้ดุลพินิจโดยไม่ไม่โดยมิชอบกรณีอนุญาตให้คุณทักษิณไปนอนรักษาตัวนอกเรือนจำในโรงพยาบาลตำรวจมานานกว่าร้อยวันโดยไม่เป็นไปตามพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ โดยพรบราชทัณฑ์ หกสิบ มาตรา ห้าสิบห้า กำหนดไว้ชัดเจนนะครับว่ากรณีที่กรมราชทัณฑ์จะอนุญาตให้ผู้ต้องขังที่ป่วยไปรักษาตัวนอกเรือนจำได้นั้นต้องมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือเป็นโรคติดต่อเท่านั้นแต่เคสของคุณทักษิณคุณศรีสุวรรณบอกว่าตามคำแถลงของกรมราชทัณฑ์ไม่ได้เข้าเงื่อนไขดังกล่าวแต่อย่างใดการอนุญาตให้คุณทักษิณออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจโดยไม่มีทีท่าว่าจะหายจากอาการป่วยแต่กลับมีการปล่อยประเด็นปล่อยภาพสร้างเหตุการณ์เพื่อสร้างน้ำหนักในเหตุผลเพื่อให้พักรักษาตัวต่อจึงเป็นข้อพิรุธที่สังคมจับได้ซึ่งต้องไปพิสูจน์กันในชั้นศาลเท่านั้นจึงเป็นที่ยุติเพราะว่าถ้ามองในมุมของคุณศรีสุวรรณนะคุณจอย
ค่ะ
จนถึงทุกวันนี้เนี่ยเราก็ยังไม่ทราบ
อืม
ว่าที่คุณทักษิณต้องเข้ารับการผ่าตัดเนี่ยคือผ่าตัดเนื่องจากอะไรแล้วอาการหนักแค่ไหนเพราะว่าเวลาเจอนายแพทย์ใหญ่ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยพยายามถามท่านนะท่านก็พูดแค่ว่าอ่ะมันเป็นเป็นเรื่องของคนไข้เป็นข้อมูลที่คนไข้ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ใช่ไหมอืม
อืม ค่ะ ใช่ๆ ไม่เคยได้รับรายละเอียดในเรื่องของการรักษาเลยนะคะ
อืม ครับ
อีกคนนึงที่ออกมาเคลื่อนไหวก็คืออาจารย์สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะ อดีตกรรมการการเลือกตั้ง โพสต์ผ่าน Facebook สมชัยศรีสุทธิยากรนะคะว่ากมธ.ติดตามงบประมาณสมควรรักษาผลประโยชน์งบประมาณแผ่นดินด้วยการมีหนังสือเชิญผู้บริหารโรงพยาบาลตำรวจมาพบกรรมาธิการค่ะเพื่อที่จะตอบคำถามในประเด็นเหล่านี้ หนึ่ง ห้องพักที่ให้ใช้แก่คนไข้ วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ มีงบประมาณในการก่อสร้างเท่าไหร่ ค่าตกแต่งเท่าไหร่ ใช้งบประมาณส่วนไหน มีระเบียบการเข้าใช้อย่างไร มีการคิดค่าเช่าวันละเท่าไหร่ ในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาให้บริการกับผู้ป่วยกี่ราย เป็นผู้ป่วยจากราชทัณฑ์ส่งตัวมากี่ราย นี่แค่ข้อแรกนะคะให้แจงอย่างละเอียดเลย
อืม
ข้อสองก็คือตั้งแต่คุณทักษิณมาพักรักษาตัวในฐานะคนไข้พิเศษ หนึ่งร้อย วัน ได้จ่ายค่ารักษาพยาบาลไปแล้วเป็นเงินเท่าไหร่ โรงพยาบาลตำรวจต้องใช้งบประมาณในการรักษาเท่าไหร่ และจ่ายเบี้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการดูแลความปลอดภัยไปแล้วเท่าไหร่ สาม ขอรายละเอียดการจัดสรรงบประมาณของสำนักงานตำรวจแห่งชาติในการสนับสนุนโรงพยาบาลตำรวจ การรักษาพยาบาลของตำรวจในรอบ สอง ปีที่ผ่านมาว่ามีการใช้จ่ายในเรื่องไหนบ้าง แล้วก็มีผลการดำเนินการอย่างไร สุดท้ายค่ะ เสนอให้กมธ.ติดตามงบประมาณไปเยี่ยมชมโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็ให้ไปชมสภาพห้องพักผู้ป่วยวี วี ไอพี
อืม
ชั้น สิบสี่ โดยไม่เป็นการรบกวนคนไข้ที่รักษาตัวในพื้นที่ดังกล่าวนะคะ พร้อมกับทิ้งท้ายใต้โพสต์บอกว่าอาทิตย์นี้ยื่นเรื่องไม่ทันแล้วจะรอเสนอสัปดาห์หน้าค่ะ
อืมอีกหนึ่งท่านนะครับที่มีความเคลื่อนไหวคือคุณเทพไทยเสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์นะครับก็มีการโพสต์ Facebook โดยบอกว่าครบหนึ่งร้อยวันที่คุณทักษิณเดินทางกลับไทยเพื่อมารับโทษตามคำพิพากษาในเรือนจำเหมือนนักโทษทั่วไปแต่ความเป็นจริงคุณทักษิณยังไม่ได้ถูกจองจำในเรือนจำแม้แต่วันเดียวได้รับการปฏิบัติแบบนักโทษ วี วี ไอ พี หรือที่เรียกกันว่านักโทษเทวดาเพราะฉะนั้นคุณเทพไทยก็เลยนำเพลงนี้ขออภัยท่านผู้ชมนะชื่อเพลงแบบนี้นะ
ค่ะ
กูคือนักโทษเทวดาออกมาเผยแพร่ให้รับฟังด้วยเช่นกันนี่ถ้าดูเป็นสีสันนี่ลีลาน้ำเสียงของคุณเทพไทยก็ไม่ธรรมดานะ
อืม โอ้ เพราะเลยนะคะ
เออนะฮะนี่คือเพลงที่มีชื่อว่ากูคือนักโทษเทวดา ร้องโดยคุณเทพไทยเสนพงศ์นะครับ
ค่ะ
แล้วคุณเทพไทยยังทิ้งท้ายอีกว่าเราจะนิ่งเฉยให้ระบบทักษิณอยู่เหนือกฎหมายไปอีกนานเท่าไหร่ความปรองดองถ้ายังเงียบต่อความอยุติธรรมของทักษิณก็ควรเอาธูปเทียนดอกไม้ไปขอขมาทักษิณแล้วขอร้องให้ทักษิณสร้างความปรองดองให้ทิ้งท้ายแบบนี้ส่วนตัวคุณเทพไทยเองก็เพิ่งออกมาจากเรือนจำแต่ว่าต้องติดกำไล
อืม ใช่ค่ะ
อี เอ็ม นะตอนนี้ใช่ไหมครับผมย้อนกลับไปดูหน่อยคุณจอยดูข่าวเก่าๆว่าเอ๊ะสรุปแล้วในวันที่คุณทักษิณผ่าตัดเนี่ยทางโรงพยาบาลชี้แจงว่ายังไงผมไปดูเนี่ยก็มีการชี้แจงแค่บอกว่า
อืมๆๆ ค่ะ
คุณทักษิณถูกส่งเข้าห้องผ่าตัดออร์โธปิดิกส์
อืม
ยังต้องพักฟื้นรักษาตัวอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ศัลยกรรมประสาทเนี่ยก็จะมีข้อความอยู่ประมาณเท่านี้
นี่น่าจะเป็น
ที่มีการแถลง
ข้อความที่ชัดเจนที่สุดแล้ว
อืม
แต่ก็ไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดหลังจากนั้นว่าอ่ะ
อ่า
ออกจากห้อง ไอ ซี ยู มาพักรักษาตัวแล้วอาการดีขึ้นยังไง
ครับ
แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ยังบอกว่าอ่ะก็ยังต้องพักฟื้นอยู่ ก็ยังต้องรักษาตัวอยู่นะคะ
เออ ครับ
ดังนั้นตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไรนะคะ ว่าหลังจากผ่านร้อยวันไปแล้วยังไงคุณทักษิณยังต้องอยู่ต่อไปอีกกี่วัน อาการจะดีขึ้นไหมจะได้กลับเรือนจำหรือเปล่า
อืม
ติดตาม PPTV HD 36 ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย